อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับ Aduenan Vtg อีกแล้วนะครับ วันนี้พาเจ้านี่มาลุยนะครับตอง A นะครับ สาม เอ นะครับวันนี้เราพามาลุยนะครับ ลุยในสวนทุเรียนนะครับ วันนี้ก็ ก็ได้ลงได้ลงเพิ่ม ประมาณ ยี่สิบต้นนะครับนี่นะครับที่ลงเพิ่มนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนนะครับลงเพิ่มวันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณสามแถวนะครับ แถวละแถวละหกต้นนะครับ ประมาณสิบแปดต้นนะครับ นี่นะครับเราก็ลงเพิ่ม วันนี้ก็พา พา สาม เอ มาลุยนะครับ นี่นะครับตอง เอ ที่พามาลุยนะครับ นี่นะครับ โอ้คันนี้ใบมีดขนาดสิบสามนิ้วนะครับใช้งานดีมากเลยนะครับ เพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้เองนะครับ นี่นะครับ โอ้โหฟันได้ดีมากเลยนะครับ ใช้งานได้สะดวกมากนะครับคมมากนะครับ ขนาดยังไม่เหลาเลยมันคมแล้วมันคมอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ที่ลงที่ลง ที่ลงวันนี้นะครับ ประมาณ สิบแปด สิบเก้าต้นประมาณนี้นะครับ ไม่เกินยี่สิบนะครับ นี่นะครับที่ที่เราเอาลงนะครับ ข้างหน้านู้นก็มีอีกต้นนะครับ เออ นี่นะครับพอดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็ลงช่วงนี้พอดี ครับ นี่นะครับ นี่นะครับดูสวนสวนโดยรวมนะครับ นี่นะครับที่เราลงวันนี้นะครับ นี่นะครับ เราลง สิบเก้าต้นวันนี้นะครับ นี่นะครับนี่ต้นหนึ่ง แล้วก็ข้างหน้า นู่นนะครับเป็นแถวเลยนะครับนู่นนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ ก็ได้เผา เรียบร้อยแล้วพอฤดูหน้าฝนเราก็ลงเลยนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลงวันละนิดวันละหน่อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็ จะมีฝนตกอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับนุ นี่ที่เราปลูก ประมาณห้าเดือนก่อนนะครับ ประมาณนี้แล้วนะครับ แล้วก็ เราก็แซมด้วยด้วย ต้นอ้อยต้นอ้อยเป็นอาชีพเสริมนะครับ นี่นะครับ ในร่องในร่อง ปลูกทุเรียนเราก็ ทดลองปลูกอ้อยนะครับนี่ครับต้นอ้อยนะครับ ทดลองปลูกดูนะครับ นี่นี่ต้นทุเรียน ที่เราปลูกวันนั้นนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ก็เริ่มงอกดีแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านู้นด้านหน้านู้น นู้นก็ต้นใหญ่ข้างหน้านู้นครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้วันนี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ มาปลูกเพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ สำหรับ คลิปปลูกทุเรียนวันนี้ก็ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยครับ ครับสวัสดีครับ